สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมทำการเกี่ยวข้าวนะครับหอมฟุ้งต้อมอ่ากำลังจะไปเกี่ยวเนาะแปลงนี้หอมฟุ้งอันนี้เป็นตองหนึ่งหรือเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับกำลังเกี่ยวอยู่ อันนี้เขาเอาข้าวพันนะ ต้อมเกี่ยวรวบเลยครับเพราะว่าน้ำมา น้ำมากลัวในนาจะน้ำเยอะเดี๋ยวจะเกี่ยวลำบากก็เลยเกี่ยวเลยนะครับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดเกี่ยวเสร็จไปแล้วครับ เอ็ม อาร์ ได้ประมาณน่าจะเกียนกว่าๆนะครับประมาณเดี๋ยวต้องรอดูตอนชั่งนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เพราะต้อมเก็บข้าวไว้เก็บข้าวไว้ด้วยประมาณสิบลูก นะครับส่วนตองหนึ่งนี่ครับ ตองหนึ่งต้อมว่าลวงสวยกว่านะ น้ำหนักน่าจะดูดีกว่านะที่ต้อมมองนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวจะรอดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว เรื่องของราคาข้าวต้อมนะต้องบอกงี้ครับว่าฝนมันตกตลอดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันอมเขียวนิดๆนะครับแล้วมันชื้นหน่อยๆก็อาจจะได้ราคาไม่ดีเนาะแต่ เอาปริมาณดีกว่านะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ตองหนึ่งนี่ต้อมมีประมาณไร่นิดๆนะครับดูฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ พี่ๆเขากำลังเกี่ยวอยู่ อายุวันนี้ก็ร้อยสองวันนะครับต้อมก็เกี่ยวเลยทีเดียวไปเลย เนี่ยครับ ก็มีอมเขียวครับไม่เป็นไรเพราะว่า ขายข้าว ข้าวปลูกเขานะครับก็เดี๋ยวไปตาก ส่วนราคาเดี๋ยวไปชั่งดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ ฟางยังเขียวๆอยู่เลย เนี่ยครับ พอได้อยู่นะต้อมมองนะครับอ่าข้าวพอได้อยู่ เนี่ยครับ ไหลดีอยู่เดี๋ยว ก็เดี๋ยวถ้าเกี่ยวเสร็จแล้วไงเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะว่าได้ประมาณเท่าไหร่ได้ดีไหมนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็อย่างที่ต้อมทำคลิปไปเมื่อเช้านะว่าน้ำมันมาก็เลยต้องรีบเกี่ยวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันโดนฝนทั้งคืนด้วย ดีว่าตองหนึ่งไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ เนี่ยครับ ยังไงก็ฝากกดกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับอ่าส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ย อ่า เคมีธาตุรองหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามมาช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก